เครื่องกรองน้ำนะคะ
เครื่องกรองน้ำนักซ่าคู่มือวิธีทำโยนทิ้งไป
อาบน้ำสูซาสูซา
ซูซาซูซา
สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้น้องโมจะมารีวิวเครื่องกรองน้ำนะคะ
เครื่องกรองน้ำนักซ่า นี่ เป็นเครื่องกรองน้ำง่ายๆใช่ไหม
ใช่ งั้น
ใช้
พ่อ
วัสดุ
พ่อคะน้องโมอยากกินเครื่องกรองน้ำ
ไม่ได้ ใช้วัสดุอะไรบ้าง มีทราย
แล้วก็มี
มีกระดาษกรองมี
แล้วก็มีได
คาร์บอนถ่านคาร์บอน
แล้วก็มีพ่อ
มีทรายแล้วก็มีกรวด โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดู
โอเค
นี่นะอันนี้คู่มือใช่ไหมคู่มือวิธีทำโยนทิ้งไป
ว้า ว
อันนี้ ของที่เราจะมาทดลอง
โอเคโยนทิ้ง
ไม่ต้อง
อะไรก็โยนทิ้ง
เพราะว่ามันอ่านไม่ออกอ่ะอันนี้
อ่ะ
อันนี้เป็น ที่เราจะใส่ เนี่ยวัสดุต่างๆทรายกรวดถ่าน กระดาษกรองตรงนี้เราจะมาใส่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราประกอบไปให้เสร็จก่อนเนาะ
โอเคเย้
โอเค อ่ะโอเคตอนนี้เรา
นี่
ประกอบเสร็จแล้ว
อันสีดำดำคือถ่านคาร์บอนครับ
ถ่านคาร์บอนอืม
นี่น้ำสกปรก
น้ำสกปรกน้ำน้ำพ่อไปเอามาจากที่ไหน
ตอน เออเออเอามาจาก
อ่างบัว
ตรงนั้น
อ่าจากอ่างบัว
อืม
จากอ่างบัว อ่ะคราวนี้นี่เรามีอะไรบ้างไส้กรองเรา
เออมี
อันนี้เป็น
ทราย
ทรายแก้ว
อันอันนี้ถ่านคาร์บอน
ถ่านถ่านคาร์บอนหรือถ่านจากต้นไม้ที่เอามาเผาใช่ไหม
ถ่าน เออใช่
อ่าอันนี้
เออ
ทราย พอร์ซเลน
ไขมันเลย
Okay.
เออ
กรวด
กลัว
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาน้ำอ่ะใส่ไปข้างบนตรงนี้เลยใช่ไหม
แล้วมันก็จะไหลไหลไหล
ใช่ใช่
แล้วแล้วมันก็จะมีสีขาวออกมา
ต้องลองดูว่ามันจะกรองได้จริงหรือเปล่าเพราะตอนนี้
อืม
วัสดุกรองเราไม่ได้ล้าง เราไม่ได้ล้างวัสดุกรองเลยเพราะฉะนั้น
รอ ครับ
มันอาจจะไม่สะอาดก็ได้ รอบแรกเนาะ
อืม ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราลองเราจะลองเท
อ่ะ
น้ำสกปรก
มาจากอึ่งอ่าง
<laughs> ค่อยๆใส่ลงไป ค่อยๆใส่ลงไปค่อยๆเททีละนิดอะนะโมเท เทลงไปในกรวยทีละนิดนะ ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวล้นมันกรองไม่ทัน อ่า ถ้ามันใกล้จะเต็มก็หยุดก่อน มันลงไปแล้วใช่ไหม นี่ไงมันหยด มันหยด อ่ะ เทอีก เทอีก อ่า หยดละ หยดละ นะ ยัง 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 ต้องเทอีก ต้องเทอีก เทเกือบเต็มเลย เทเกือบเต็มเลย โอเค เดี๋ยวคราวนี้เราดูที่มันจะหยดลงไป มันเพิ่งจะลงที่ชั้นที่สองนะโม เพิ่งจะลงแค่ชั้นทรายพอร์สเลนเอง
อืม
ชั้นที่สอง ลงชั้นสามหรือยัง ยังไม่ลง อ่า ลงแล้ว ลงถึงฐานแล้ว ตอนนี้ลงถึงฐานแล้ว ลงถึงฐานแล้วนะ ลงถึงฐานคาร์บอนแล้วนะ
มันหยดไว้นิดนึงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ดูชั้นสุดท้ายนะ
นี่ไงถาคาร์บอนแล้ว
ใช่ ฐานคาร์บอนแล้ว นอนรอเลยเหรอ นี่นี่หยดลงมาชั้นล่างสุดละ อ่า นี่ก็เรารอมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ
อืม
มันก็หยดมาทีละหยดทีละหยดทีละหยด มาถึงชั้นล่างที่สุดเนี่ย น้องโมว่ามันใสหรือยังครับ
ใส่นะคะ แล้วตรงนี้ก็ใส่แล้วด้วยค่ะ
อ๋อ ข้างบนเนี่ยเห็นไหม มันจะ
ใส่ไปนิดหน่อย
มันจะรู้สึกว่ามันจะมีสิ่งสกปรกติดอยู่ที่กรวดเยอะเลย
ใช่ค่ะ
ที่เป็นเศษใหญ่ๆแล้วเนี่ยมาชั้นที่สอง มันเริ่มใสลงมานิดหนึ่งละ เริ่มใสขึ้นมานิดหนึ่ง แต่ว่าก็ยังใสไม่มากเนาะ ยังมีสีขุ่นๆอยู่
อ้าว
มันก็ลงมาอีกถึงชั้นถ่านคาร์บอน ชั้นเนี้ยมันก็จะเริ่มใสขึ้นเรื่อยๆ มาถึงชั้นสุดท้ายใสแจ๋วเลยนี่ เป็นน้ำใสๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นเครื่องกรองน้ำใช้ได้ใช้ได้จริงไหมนะโม
ได้
ใช้ได้จริง นี่สามารถนำน้ำไปใช้ได้เนาะ
อืม
ใช้อาบน้ำได้
อาบน้ำสูสาสูสา
ซูซาซูซา แบบนี้ถ้าเกิดเราไปทำเป็นเครื่องใหญ่ๆอะ ใส่ถังใหญ่ๆ แล้วก็เอาถ่านเยอะๆใส่ เอาทรายเยอะๆใส่ กรองน้ำได้จริงๆไหม จริงๆนะ โอเค
แล้วก็เอามากินน้ำได้ด้วย
อุ้ย บาง บางทีก็กินไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวบายบายเพื่อนๆก่อนครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 ง